เฮ้ย หากคนดูคนไหนยังไม่รู้ว่าช่องเรามี Discord ขอแนะนำ Blood Debt Thai Community โดยภายในดิสเรานั้นก็จะเล่นเกม Blood Debt เป็นหลักกันนะครับ และก็สามารถที่จะทักชวนเพื่อนมาเล่นเกมได้อย่างเป็นกันเองนะครับ เพราะว่าคนในดิสนี้นั้นเป็นมิตรกันอย่างมาก ไม่มีมิจฉาชีพนะครับ และนอกจากนี้ก็สามารถที่จะลงงานในดิสนี้ได้ ผมบอกเลยว่างานแต่ละคนค่อนข้างที่จะดูน่าสนใจเป็นอย่างมาก รวมไปถึงสามารถลง fan art ได้นะครับ และก็ยังมีคลิปที่ผมนั้นเล่นกับสมาชิกในคอมมูนะครับเผื่อมีใครสนใจอยากเข้ามาเล่นด้วย ก็สามารถจอยตามมาได้ในลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ
มีระเบิด
เอ้ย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 ใครมันใช้ใครมัน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมันมีทำไม
น้องสาวอกสารทำอะไร
โอ้เฮลน่า โอ้เฮลน่า
โอ้ยโอ้ยเบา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 
วลาดิเมียร์
พี่ชายต้องการ improve
โอ้ยอย่า
เอาเลย
กูอย่าตีกู
เอาเลยเอามันเอาเลยเล่นรักเด้
ไอ้เออมันแข็งพวกตายเลยไอ้แบบ หา คุณใส่ย้อนกลับไปอะ
เลือดมันคือเลือดมันคือเลือด
มันคือเลือด
มันคือเลือดผม
คือเลือด
ครับผม
เอ้ยเหี้ยเออ
มันคือเลือดใช่ไหมมันคือเลือดใช่ไหม
มันคือเลือดใช่ไหมมันคือเลือดใช่ไหมมันคือเลือด เลือดผม
ตำรวจก็ยัง
จริงๆมันชุดสี
อ้าวไม่ใช่กูหรอกเหรอกูก็เสื้อแดงนะเว้ย